ส่งงานครับ L4018SP แยกระบบครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกฟอร์ดครับ กระบอกของเราก็เอกลักษณ์คือสีฟ้าครับไม่พ่นครับ นอกจากลูกค้าสั่ง ให้พ่นเป็นสีนู่นสีนี่ครับ ตัวนี้ก็เหล็กสีถอดได้เหมือนเดิมครับ เอกลักษณ์ของเราครับมีเจ้าเดียวครับ ตัวนี้ก็ ระดับที่2ครับถ้าระดับแรกก็ ใส่ไปอีกรูหนึ่งครับรูแรกรูบนสุด ก็จะยาวไปอีก 40 เซนถึง 50 เซนครับสูง ตัวนี้ก็เหลือๆครับ6ล้อก็เศษขึ้นได้สบายครับ ถ้ามันใกล้เต็มเราก็ดึงออกไปอีกครับ ตัวนี้ก็รับประกันครับชิ้นงานครับ สวยครับ กระบอก control รับประกันครับ1 ปีครับ ใบมีดใช้ได้ปกติครับ ของเราก็เหมือนเดิมครับเหล็ก3น้ำซับครับ หูเกาะก็มี9หูครับ เยอะที่สุดครับ ลูกค้าอยากเกาะแบบไหนก็ตามสบายเลยครับเกาะ ตัวนี้ก็ไถไร่ยูคาป่ายูคาสบายครับเพราะว่า ตัวกระบอกสีมันดึงออกได้ครับถอดได้ ถอดน็อต7ตัวครับตัวบน ดึงออกเลยครับ เหล็ก3ก็ดามซับครับตัวนี้ ด้านบนแล้วก็ซับไปอีกครับ ซ้ายขวาแล้วก็บน มีมือจับครับตัวปลดก็ สนใจก็ติดต่อได้ครับ0847094043ครับ อู่ของเราก็อยู่จังหวัดสระแก้วอำเภอตาพระยาครับบ้านป่าซอง สนใจก็ Facebook จิรเมธมหาดไทยเลยครับ เข้าไปดูได้ครับ ถ้าออกนอกพื้นที่ก็ตามระยะทางเลยครับ มีค่าติดตั้ง ค่าน้ำมันครับแค่นั้นครับเราคิดแค่ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษครับ งาจะกว้างครับ เพราะว่า เวลาเทมันครับ ถ้า 2 เมตรจะไม่มีมันเหลือเลยครับ เทออกหมดเลยครับ ของเราก็ไม่มีเชื่อมตัวรถครับ จะรับไปติดตั้งเองก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นงานประกอบครับ ของเราไม่มีพกตู้เชื่อมมาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ